พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป วันนี้จะมาซ่อมบำรุงรถกระบะ อีซูซุดีแม็ก เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้รถปี 2012 วันนี้จัดหลายรายการนะครับ รถมีปัญหาเกี่ยวกับช่วงล่างก็คือเบรก มีอาการสั่น เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดใหญ่เลยนะครับ ว่าเปลี่ยนอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นำรถเข้าช่องลิฟต์ให้เรียบร้อยนะครับ ยกรถขึ้นหรือล้อหลังหรือล้อหน้า หรือดุมลูกปืน นะครับหรือแล้วเดี๋ยวจะประกอบเดี๋ยวจะไล่ step นะครับทำอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวมาถามช่างครับ วันนี้เปลี่ยนอะไรบ้างครับช่างครับ
ด้านหน้าเปลี่ยน จานใหม่เลยนะครับ เป็นจาน high carbon เป็นของ TRW รุ่น XPS จานเกรด เหล็ก high carbon
เป็นจานเบรกเซาะร่องเจาะรูครับของ TRW ของ Isuzu D-Max ปี 2012 ไซส์ขนาดเท่าไหร่ครับรายละเอียด
300 มิล
300 มิลนี่คือ
ความขนาดความเส้นผ่าศูนย์กลาง
เส้นผ่าศูนย์กลาง 300 มิลก็คือ 30 เซนนะครับหล่อลักษณะจะหล่อขึ้นนะ แกะกล่องจะมีสนิมนะ มาจากร้านใหม่ป้ายแดงนะครับแต่ว่ามีลายสนิมเอาถือว่า ของใหม่เก่าเก็บนะ อาจจะค้างสต็อกในร้านนานไปนิดนึง ดูกล่องเลยครับจ้างดูกล่องเลยกล่องสวยไหมกล่องอันเปล่าก็ได้เอากล่องเปล่ายกขึ้นมาพลิกดูสิหน้าตาเป็นไงด้านล่างสีขาวด้านบนเป็นรูปจานดิสเขียนว่า TRW ครับก็ไม่มีอะไร นะครับซื้อมา1คู่2ล้อ มาดูที่งานตัวนี้มีสนิมไหม ซื้อใหม่ป้ายแดงนะครับซื้อจากร้านนอกไม่ใช่ศูนย์นะ ซื้อจากร้านตัวแทนจำหน่าย ในเขตราชบุรีนะครับอู่เราอยู่ราชบุรีครับสนใจก็ติดต่อได้ทางด้านใต้คลิปนะครับ HNR Part and Service ยินดีให้บริการทำรถท่านเหมือนกับทำรถเราเองนะครับพิถีพิถัน เจ้าของอู่ทำเองทุกอย่าง เน้นความเรียบร้อยครับ เสียหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อันนี้ดีหน่อยก็มีนะก็มีรอยสนิม ลักษณะว่า อาจจะไม่ได้ชโลมน้ำมันให้มันเป็นฟิล์มในการป้องกันสนิมนะก็มีรอยนิดเดียวเฉพาะจุดยึดน็อตแต่ว่าตัวหน้าแผ่นจานนี้ดี หน้าแผ่นจานเลี่ยมดีทั้งสองชิ้นครับแล้วตัวนี้จานดัมเบรกหลังก็ไปเจียมาครับนี่ เป็นร่อง ก็เจียมาแล้วนะครับจานเบรกหลังเจียมาด้วยเสร็จแล้วก็เตรียมจาระบีไว้เดี๋ยวอาจจาระบีลูกปืนล้อหน้าไปด้วยเลย อันนี้ผ้าเบรกครับของ Compact Nano ครับผ้าเบรกของ Compact Nano สำหรับเบรกหลังเดี๋ยวเปลี่ยนผ้าเบรกไปด้วยเลย นี่ครับ
นี่เบรกหน้า
เบรกหน้าตัวนี้ เบรกหน้าก็ Compact Nano นะครับครบชุด อะไรเตรียมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับ ดุมล้อหลังนะครับที่ถอดออกมาแล้วครับ เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดอาจจะระบีลูกปืนล้อหน้าครับ Isuzu D-Max ปี 2012 ถอดฟรีล็อกออกด้วยครับ ถอดแผ่นล็อกลูกปืนออกไปแล้วนะครับ มีน็อตยึดอยู่3ตัว ถอดน็อตยึดปั๊มเบรก นำปั๊มเบรกออก ถอดผ้าเบรกออก ถอดน็อตยึดคาลิเปอร์เบรกตัวบน น็อตเบอร์22 2ตัว ถอดน็อตยึดคาลิเปอร์เบรกตัวล่าง คลายน็อตออกทั้ง2ตัว เรียบร้อยครับ เดี๋ยวถอดแหวนล็อกลูกปืนล้อออกได้เลยครับ ใช้คีมปากแหลมหมุนออกก็ได้นะครับ จากนั้นก็ถอดเบ้าดุมล้อออกได้เลย ครับถอดออกมาแล้วนะครับ ลูกปืนฝั่งนี้ก็เน่าไม่มากเท่าไหร่นะครับอีกฝั่งรู้สึกจะเน่ามากเลยออกสนิมแดงๆเลย
เดี๋ยวเราจกจาระบีออกก่อนครับ
เอาซีลออกครับ
ตอกเบาๆครับ หลุดละ ลูกปืนฝั่งหลัง กับซีล ไม่ต้องงัดครับใช้ตอกเอาตอกบ่าลูกปืนด้านใน จะไม่ส่งผลให้ลูกปืนเสียหาย แล้วซีลก็จะไม่เสีย เราก็ล้างทำความสะอาดแล้วใช้ซีลเดิมได้ครับ
ถอดน็อตจานเบรกออกจากดุมนะครับใช้ประแจบล็อกเบอร์17เรียบร้อยเดี๋ยวเอาไฮดรอลิก อัดดุมล้อกับจานเบรกออกจากกัน ใช้แรงกดประมาณ100 กิโลก็ออกแล้วครับไม่ได้แน่นมากใช้เหล็กรองจานเบรกด้านล่างไว้ แล้วก็ใช้เหล็กอีก1ชิ้น วางเหนือดุมเพลา พอดีพอดีพอเหมาะครับ ป้องกันการเสียหายของอุปกรณ์และของชิ้นส่วนอะไร อุปกรณ์ดุมเพลาหรือจานดิสใช้แรงกด แรงดันก็ ขึ้นไม่เยอะครับ เดี๋ยวดูเลขให้นะครับ เข็มไฮดรอลิกแทบไม่ขึ้นเลยครับหลุดแล้วนะครับเข็มไฮดรอลิกแทบไม่ขึ้นเลยใช้แรงนิดหน่อยใช้แรงนิดหน่อย เรียบร้อยครับ แยกจาน ABS แยกดุมล้อ แล้วก็แยกจานเบรกออก ใช้ทำความสะอาดดุมล้อครับลูกปืนอาจจะระบีมาแล้วจากศูนย์นะครับพูดกันแบบแอบกระซิบนะครับแอบกระซิบ ถือว่าทำงานได้ไม่ละเอียดอ่อนเท่าไหร่ครับสภาพลูกปืน สภาพจาระบีที่ติดกับสภาพจาระบีที่อยู่ในระบบ รู้สึกว่ามันน่าจะเขาเรียกว่าน่าจะมองดูเต็มตามองดูแน่นสะอาดหน่อยอันนี้มันเละเละเหลวไปหมดเดี๋ยวเราอัดใหม่นะครับเดี๋ยวเราอัดจาระบีใหม่ช่างเราจะปราณีตให้หน่อยนะครับเดี๋ยวก็ขั้นตอนต่อไปก็ไปล้างทำความสะอาดลูกปืนซีลต่างๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายทำตอนประกอบให้ดูครับ ขั้นตอนการล้างก็ใช้น้ำมันเบนซินไหม ขั้นตอนการล้างก็ใช้น้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซล แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งตามปกตินี่แหละครับ
เบนซินจะแห้งกว่าดีเซลมันจะไม่แห้ง
ใช้น้ำมันเบนซินดีกว่านะช่างบอกมันจะแห้งสะอาด
แห้งเป่าลมแห้งแล้วก็อัดจระบีแล้วก็ประกอบได้เลย
เดี๋ยวมาชมขั้นตอนการอัดจาระบีเข้าดุมล้อครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะอัดจาระบีกัน
เอาจระบีใส่ ด้านในดุมล้อที่มันเป็น ร่องลงไปให้มันเสมอกับขอบบ่า ไม่ต้องเยอะมากไม่ต้องน้อยเกินไปนะครับแล้วก็ ลูกปืนตลับใหญ่อยู่ข้างหลังที่เราตอกออกมา ใส่เข้าไป
ทาจาระบีรอบลูกปืนด้วยใช่ไหม
อัดหมดเลยอัด
อัดหมดเลย
จระบีเข้าลูกปืนแล้ว
เอาจาระบีเข้าลูกปืน
อัดแล้วครับ
เอาจาระบีเข้าร่องลูกปืนนะครับทั้งตลับใหญ่ตลับเล็ก อันนี้ตลับเล็กนะครับ ตลับใหญ่เข้าไปแล้วใช้จาระบียี่ห้ออะไรดีช่าง
อันนี้ใช้ของท็อปวันนะครับจระบีของยี่ห้อท็อปวันนะครับตัวนี้เป็นจระบีสังเคราะห์ ดี ใช้งานดีครับ
ท็อปวันกี่มิลลิลิตร
454 กรัม
ท็อปวัน 454 กรัม สีออกอมน้ำเงินอมฟ้าหน่อย
แล้วก็ใส่ซีล
ใส่ซีล ใส่ลูกปืนตลับใหญ่เข้าไปก่อนแล้วก็ใส่ซีลอันเดิมนะครับที่เราไปล้างทำความสะอาดมา ก็เรียบร้อยดีไม่มีรอยบุบสลาย ใช้ค้อนยางค่อยๆตอก ใส่น้ำหนักรอบๆไม่ต้องหนักมากกำลังพอดีพอดีให้มันลื่นไหลเข้าไปได้ก็ใช้ได้ครับไม่มีความแน่นอะไรมาก
ครับเรียบร้อยครับ
ต่อไปครับต่อไป
ต่อไปต้องใส่จานเบรก
ใส่จานเบรกนะครับจานเบรกป้ายแดงที่ซื้อมานะครับแต่ในสต็อกของทางร้านน่าจะเป็นเก่าเก็บมีคราบสนิมอยู่ตรงจุดสัมผัสของ ตรงจุดสัมผัส มีคราบสนิมอยู่ด้านในแต่จริงๆแล้วจุดสัมผัสของหน้าจานเบรกกับดุมล้อมันจะอยู่แค่ขอบขอบรูน็อตเท่านั้นเอง ขัดเฉพาะใกล้ขอบรูน็อตก็พอ พอประมาณ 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 จุดสัมผัสขอบรูน็อตนะครับ จานเบรกจะใส่ ลงไป จุดสัมผัสของจานเบรกอันใหม่เนี่ยกับดุมล้อก็จะสัมผัสกันบริเวณขอบรูน็อตนิดหน่อย เรียบร้อยแล้วครับเข้าไปแล้ว แล้วจาน ABS ใส่หลังใส่ก่อน
ใส่ทีหลัง
จาน ABS ใส่ทีหลังนะ เนี่ยครับตอกเอาใช้มือตอกป๊อกกระเดียวก็เข้าแล้ว แต่ตอนอัดออกเราใช้ไฮดรอลิกอัดออกก็สะดวกเพราะว่าผ่านการใช้งานเนี่ยมันมีคราบสนิมอะไรบ้างก็จะยากหน่อย ถ้าเราใช้ค้อนเคาะเดี๋ยวอุปกรณ์เสียหาย มีไฮดรอลิกก็สะดวกครับแต่ถ้าไม่มีไฮดรอลิกก็อาจจะต้องหาไม้รองที่จานซ้ายขวา จากนั้นก็ ใช้ค้อน เอาไม้รองแล้วค้อนตีให้ดุมล้อไหลออกก็น่าจะโอเคนะ ถ้าเรารู้จุด ตำแหน่งที่มันต้องออกทางไหนยังไงเนี่ยก็ ใช้อุปกรณ์ได้ไม้ แท่นรองอะไรต่างๆก็ประยุกต์เอาได้ ช่างไทยเราเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกอุปกรณ์ไม่มีก็สามารถพลิกแพลงประยุกต์ได้ เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ น็อตยึดดุมล้อกับจานดิส ยึดน็อตเลยนะครับยึดน็อต ค่อยๆหมุนน็อตเข้าไปทีละตัวใช้น้ำหนักการขันน็อตเฉลี่ยไล่ๆกันไปนะครับ จากนั้นก็ใช้บล็อกลม ยิง ไล่ step เหมือนเดิมครับให้ตึงแน่นพอดีก็เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับวิธีการล็อกน็อตจานดิสเบรก ประกอบจาน ABS เขาเรียกใส่นะใส่จาน ABS
เฟือง ABS
ใส่เฟือง ABS เดี๋ยวเพิ่มเติมจาระบีอีกนิดหน่อย เดี๋ยวถอดกากกันฝุ่นไปล้างหน่อยครับ ถอดกากป้องกันฝุ่นเข้าดุมล้อด้านในนะครับไปล้างเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ฝุ่นเต็มเลยตอนนี้ดำเห็นสีสวยใสแล้ว ใส่จระบีที่แกนดุมล้อ คอมเมนต์ได้นะครับ ยินดีให้เพื่อนๆคอมเมนต์นะครับ ใครที่ไม่เคยทำหรืออยากเห็นขั้นตอนการทำก็ดูคลิปนี้ได้ครับ แต่ว่าใครที่ เคยทำและรู้สึกว่ามีวิธีการที่ดีกว่านี้ก็คอมเมนต์ด้านใต้คลิปได้นะครับ ยินดีครับแลกเปลี่ยนกัน เพิ่มเติมจาระบีอีกตามสมควร แล้วใช้นิ้วปาดเกลี่ยให้เรียบร้อย แถมจาระบีให้หน่อยครับ เดี๋ยวประกอบกันเลยครับ ใส่ลูกปืนชิ้นเล็กหรือลูกปืนตัวด้านนอก เพิ่มจาระบีใช้นิ้วปาดให้เรียบร้อย แล้วประกอบได้เลยครับ ประกอบดุมล้อที่ประกอบจานดิสเรียบร้อยเข้าในแกนเพลาเลยครับ ขั้นตอนต่อไปใส่แหวนล็อกลูกปืนหมุนเข้าไปให้แน่นตึงพอดีครับ อุปกรณ์พิเศษไม่มีก็ใช้คีมครับใช้คีมปลายแหลมหมุนเข้าไปให้ตึงพอประมาณตัวนี้เป็นเทคนิคนะครับความตึงนี่ครับต้องอาศัยความรู้สึกความชำนาญของช่างนิดนึง
ถึงไม่ต้อง
ตึงมากเกินไปก็ไม่ดีหลวมก็ไม่ได้ครับต้องให้พอดี
แต่พวกนี้ตึงก็คือตึงมันอัดเข้าเพิ่มไม่ได้ละอันนี้ก็คือโอเคละ
สุดไหมตึงสุดยังเนี่ย หมุนลื่นคล่องปื๊ดครับเนี่ยหมุนถือว่าหมุนลื่นคล่องปื๊ดแล้วตึงสุดยังไม่รู้ตัวล็อกอ่ะ
หมุน เกือบจะสุดแล้วแต่ว่าเราช่วยหมุนหมุนหมุนแล้วก็คลายแล้วก็หมุนเหมือนว่าให้จาระบีมันบีบรัดตัวเข้า แล้วเราก็หมุนหมุน
คลาย แล้วหมุนหมุนแล้วคลาย
แล้ว
เข้าออกออกสัก
ก็ดัน
2-3 รอบ 4-5 รอบ
ให้จาระบีมัน
เพื่อให้จาระบีมันเข้าที่
เข้าที่หน่อย
ให้จาระบีมันเข้า
เนี่ยพอ เราคลายจะหมุนลื่นกว่าอีกหน่อย
ออกออก ให้จุดสัมผัสจาระบีหรือว่าช่องว่างด้านในช่องอากาศภายในระหว่างจาระบีให้น้อยที่สุดให้มีเนื้อจาระบีมากสุดต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับตรงนี้ แอบกระซิบนะครับ ช่างในศูนย์บางครั้งก็ อาจจะไม่ทำละเอียดเท่าเรานะ อันนี้เราเน้นนิดนึงครับ รอให้ตึงเลยไหมครับช่างรอให้ตึงเลย
ถึงแล้ว
ตึงแล้วนะครับตึงแล้วลื่นด้วยนะครับแน่นสุดแล้วนะครับถือว่าใช้ได้ครับเรียบร้อยสำหรับการล็อกแหวนเรียบร้อยครับเรียบร้อยสำหรับการล็อกแหวนนะครับ ต่อไปประกอบแหวนล็อกซึ่งทำหน้าที่ล็อกแหวนล็อกลูกปืนกันคลายครับ
เนี่ยเห็นไหมรูไม่ตรงต้องคลายออกหน่อย รูไม่ตรงก็ล็อกไม่ได้ไง
ปรับตำแหน่งให้แหวนล็อก ที่จะยึดกับแหวนล็อกลูกปืน ให้รูสกรูตรงกันพอดี ค่อยๆทำครับ ถ้าหมุนแหวนล็อกลูกปืนแน่นเกินไป มันก็จะไม่ตรงรูกับแหวนกันคลายนะครับสามารถคลายออกมาได้นิดนึง คลายออกมาได้คลาย
หมุนตึงแล้วต้องคลายหน่อย
หมุนตึงแล้วก็คลายออกมานิดนึง ให้ตำแหน่งตรงกับแหวนกันคลายนะครับจากนั้นเดี๋ยวล็อกเลย เป็นสกรู3ตัวครับ แหวนกันคลายกับแหวนล็อกลูกปืน ไม่ง่ายไม่ยากนะครับต้องใช้ทักษะนิดนึง ใส่น็อตไป2ตัวแล้วครับน็อตเป็นหัวสกรูนะครับ3ตัวล็อกให้ตึงแน่นพอดีครับเป็นอันเรียบร้อยจุดนี้ ประกอบฝาครอบดุมนะครับ ประกอบฝาครอบดุมแต่ว่าคันนี้ใช้ฟรีล็อกเอานะครับใช้ดุมฟรีล็อกครอบนะครับเดี๋ยวดูช่างดู ทาไปเกณฑ์กาวดำบางๆครับป้องกันน้ำซึมเข้า ทาไปเกณฑ์กาวบางๆจุดสัมผัส ครับแล้วเดี๋ยวประกอบเลยครับ ยึดน็อต6ตัวครับ ยึดน็อต6ตัวเสร็จแล้วก็ใส่แผ่นฝาครอบ นี่นะครับแผ่นฝาครอบ ยึดน็อต6ตัวเหมือนกันครับเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบฝาครอบดุมล้อ แต่ตัวนี้ใช้ฟรีล็อกแทนฝาครอบดุมล้อ มีจุดยึดน็อตตามคลิปนี้นะครับ น็อตชุดล่าง6ตัว น็อตชุดบน6ตัว ประกอบตามปกติแล้วก็ใส่คาลิปเปอร์เบรกได้เลย ถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะครับมีน็อตอะไรถอดมาแบบไหน ช่างก็ใส่แบบนั้นเลยนะครับ เป็นช่างก็เข้าใจดีนะครับแบบนี้ไม่ยากครับ ไม่ต้องไปถึงจุดยึดลูกหมาก ก็ไม่ยากเท่าไหร่ จากนั้นใส่ผ้าเบรก ใช้ของใหม่เลยนะครับ Compact Nano เคยใช้แล้วนะครับมันมีผลดีข้อดีข้อเสียมีคุณสมบัติที่ดีเสียยังไงลองแนะนำได้ไหมครับช่าง Compact Nano นี่
ตัวนี้ดีกว่ารุ่นที่เคยใช้อันเก่า ตัวนี้ทนความร้อนได้ดีกว่า ลดระยะเฟดของเบรกเบรกหนึบกว่านุ่มกว่าฝุ่นน้อยกว่าด้วยนะตัวเนี้ย ตัว Nano X นะตัวใหม่
อยากได้ข้อมูลก็โทรถามช่างโดยตรงได้นะครับ HNR Part and Service เดี๋ยวแชร์พิกัดทางร้านไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วเบอร์โทรช่างด้วย กล่องเป็นแบบนี้นะครับ ประกอบกันนะครับ
เบรก ร้อย
ใส่อย่างเงี้ยเราใส่ง่ายๆเนี่ยนะ
นี่เอาคอม้ามาบีบ
ก่อนจะใส่ปั๊มเบรกก็ใช้คอม้าบีบครับ บีบลูกสูบเบรกเข้าไปแล้วนะครับระวังน้ำมันทางถังน้ำมันเบรกด้านบนล้นนะครับ ใส่จระบีแกนสลักเบรกเป็นจระบีเฉพาะนะครับ หล่อลื่น จุดนี้สำคัญนะครับรถบางคันมีปัญหาสนิมเต็มเลยจุดนี้ ทาจระบีจุดสัมผัส ปั๊มเบรกลูกสูบเบรก กับผ้าเบรก ตบให้เข้าล็อกครับเรียบร้อยนะครับ ยึดน็อตนะครับปั๊มเบรก ยึดน็อตปั๊มเบรกเข้ากับขาคาลิเปอร์เบรก ล็อกน็อตให้ตึงแน่นพอดีเป็นอะไรเรียบร้อยครับ สำหรับการใส่ ผ้าเบรกใส่ปั๊มเบรก เรียบร้อยหล่อๆเลยครับผ้าเบรกใหม่ จานเบรกใหม่ เปลี่ยนล้างทำความสะอาดอัดจระบี เดี๋ยวเราก็ประกอบล้อกันเป็นอันเสร็จครับ ประกอบล้อเลยครับ ใส่วงแหวนกันสั่นนะครับ สำหรับบางรุ่นก็ใส่วงแหวนกันสั่น บางรุ่นก็ไม่ต้อง ยึดน็อตนะครับ6.6 ตัว ล็อกน็อตให้ตึงแน่นถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบอยู่ที่ตรงนี้นะครับผ้าเบรกหลังไม่ได้ให้ชมนะครับเอาไว้คลิปต่อไปนะครับเพราะคลิปมันจะยาวเกินไป รบกวนเพื่อนๆที่ชมมาถึงจุดนี้ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่องยายกะตาพาไปคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ